หัวใจคชสีห์ อิติมุลิ อิติมุลิ เป็นคาถาผูกปากสัตว์ คำว่าคชสีห์เป็นสัตว์ในนิยาย มีรูปเหมือนราชสีห์แต่มีงวงเหมือนช้าง เรียกว่าคชสีห์ คำว่าราชสีห์เนี่ย ก็คือพญาสิงโต เรียกว่าสิงหราช หรือสิหราชก็เรียก เป็นสัตว์ในนิยาย ถือว่าดุร้ายแล้วก็มีกำลังมาก คชสีห์ที่เห็นนี้เป็นของหลวงพ่อหอม วัดชากหมาก จังหวัดระยอง คชสีห์นี้เป็นตราประจำกระทรวงกลาโหม สวัสดีค่ะ